มนทัศน์กิติสุนทรสกุลเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันกมลทัศน์ กิตติสุนทรสกุล ผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองเขต1ตำบลห้วยโป่งมาบตาพุธทับมาเนินพระน้ำคอกนาตาขวานบ้านแรงและตำบลตาขันค่ะ ดิฉันขอมีส่วนร่วมการอภิปรายรายงานผลการพิจารณาศึกษาการบริหารจัดการและแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำบาดาลและน้ำประปาทั้งระบบซึ่งในรายงานเล่มนี้นะคะที่เสนอต่อสภาเนี่ยได้ศึกษาปัญหาการจัดการน้ำประปาไว้อย่างครบถ้วนเลยค่ะท่านประธานทำให้เราเห็นสถานการณ์ภาพรวมของประเทศไทยนะคะเห็นความต้องการน้ำแหล่งน้ำดิบรวมถึงกระบวนการผลิตการจ่ายน้ำมาตรฐานและกฎเกณฑ์ที่ใช้แล้วก็ข้อมูลระบบเทคโนโลยีต่างๆที่นำมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำบาดาลและน้ำประปาซึ่งทางคณะอนุเนี่ยก็ได้ให้ความเห็นไว้อย่างครบถ้วนนะคะสำหรับการจัดการคุณภาพน้ำประปาทั้งการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคและการประปาท้องถิ่นการประปาหมู่บ้านต่างๆนอกจากนี้ก็ยังได้มีการยกตัวอย่างกรณีศึกษาค่ะแล้วก็มีการสำรวจปัญหาระบบประปาท้องถิ่นนะคะกว่า 5,000 แห่งไว้ด้วยซึ่งดีมากๆเลยค่ะท่านประธานโดยเฉพาะการสำรวจคุณภาพน้ำประปาหมู่บ้านแต่ละจังหวัดนะคะดิฉันทำให้ดิฉันได้เห็นตัวอย่างข้อมูลของจังหวัดระยองค่ะ เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะของผลการเฝ้าระวังน้ำประปาหมู่บ้านกรมอนามัย 2564 ถึงปี 2566 นะคะพอมาไล่ดูในแต่ละจังหวัดแล้วเนี่ยดิฉันเห็นจังหวัดระยองแล้วก็ รู้สึกสะท้อนใจ เล็กน้อยค่ะท่านประธานจังหวัดระยองเนี่ยเฝ้าระวังน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยจำนวนที่ตรวจนะคะ 23 แห่ง แต่ว่า จำนวนที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัยเนี่ย0 แห่งค่ะท่านประธานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สะท้อนคุณภาพชีวิตของประชาชนได้เลยนะคะว่าชาวระยองเนี่ยอยู่ในพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกคุณภาพไม่ได้พิเศษเลยค่ะท่านประธาน เข้าใจว่าที่ผ่านมานะคะการ ประปาหมู่บ้านเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการควบคุมคุณภาพอย่างจริงจังนะคะอาจจะติดขัดในเรื่องของงบประมาณนะคะติดขัดในเรื่องของบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถหรือแม้แต่ติดขัดในเรื่องเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้ต่างๆแต่เมื่อรายงานเล่มนี้ได้เสนอต่อสภาแล้วอะค่ะก็เป็นหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยและท้องถิ่นที่ดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำประปาเนี่ยจะได้นำข้อเสนอแนะของทางคณะอนุที่ได้ศึกษาไว้ไปปรับปรุงแล้วก็ดำเนินการเพื่อพัฒนาคุณภาพน้ำประปาต่อไปนะคะแล้ววันนี้ดิฉันก็อยากจะสะท้อนอีกปัญหาหนึ่งนะคะซึ่งในรายงานเล่มนี้เนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดไว้นะคะนั่นก็คือปัญหาท่อแตกและก็การแก้ไขป้องกันปัญหาท่อแตกโดย ที่เกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะคือในรายงานเนี่ยได้ศึกษาไว้เพียงสาเหตุจาก เป็นปัจจัยภายในนะคะก็คือสาเหตุจากอายุการใช้งานของท่อนะคะแรงดันน้ำที่มากเกินไปการควบคุมมาตรฐานการวางท่อนะคะหรือเพิ่มอายุรับประกันของผู้รับจ้างนะคะเพื่อป้องกันปัญหาท่อแตกแต่ว่า ยังมีปัจจัยภายนอกที่เราพบเจอกันบ่อยๆอะค่ะอย่างเช่นการขุดถนนนะคะการสร้างทางไม่ว่าจะเป็นของ ทางหลวงก็ดีนะคะของท้องถิ่นหรือแม้แต่ผู้รับเหมาที่มาขุดทำท่อทำถนนเนี่ยค่ะขุดทีท่อแตกทีค่ะท่านประธานเมืองระยองนี่เจอปัญหาแบบนี้บ่อยมากเลยนะคะสร้างผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าท่อแตกทีนึงเนี่ยกว่าจะดำเนินการซ่อมแล้วเสร็จเนี่ยบางทีประชาชนเขารอถึง 3-4 วันเลยอะค่ะ ไม่พอนะคะท่านประธานพอซ่อมเสร็จแล้วน้ำไหลเข้าระบบจ่ายน้ำให้ประชาชนแล้วเนี่ยน้ำก็ยังขุ่นอยู่ค่ะต้องเปิดน้ำทิ้งไปอีกนะคะเสียน้ำอีกจำนวนมากกว่าน้ำจะใสบางทีขุ่นแล้วขุ่นเลยค่ะเพราะว่าน้ำมีตะกอนดินค้างอยู่ในท่อเป็นจำนวนมาก ปัญหาอีกอย่างหนึ่งในเมืองระยองค่ะท่านประธานก็คือการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยได้ให้สัมปทานกับบริษัทเอกชนบริหารจัดการน้ำประปาในเขตเมืองฟังแล้วเหมือนดีใช่ไหมคะแต่ คือปัญหาที่เราเจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ประปาไม่ไหลน้ำไหลอ่อนหรือน้ำประปาขุ่นเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นประจำแม้ว่าเราจะเชื่อว่าบริษัทเนี่ยมีความรู้ความสามารถมีเทคโนโลยีนะคะมาบริหารจัดการได้แต่ปัญหาเหล่านี้ไม่เคยลดลงเลยค่ะพอเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยการประปาก็ไม่สามารถเข้าไปจัดการได้ก็ต้องให้บริษัทที่สัมปทานนะคะดำเนินการแม้ตอนนี้เองนะคะทางดิฉันแล้วก็สสกฤษศิลปะชัยเนี่ยได้มีการหารือกับทางการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดระยองนะคะตั้งกลุ่มไลน์มาเพื่อที่จะส่งต่อเรื่องร้องเรียนเหล่านี้ให้ทางการประปาแล้วก็บริษัทได้แก้ไขเขาก็ดำเนินการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วค่ะแต่ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะแก้ไขทีละเคสทีละเคสไปก็อยากจะให้การประปาค่ะมีการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำประปาอย่างยั่งยืนกลับมาเรื่องท่อแตกอีกนิดเดียวค่ะท่านประธานคือดิฉันอยากจะให้ทางคณะอนุค่ะได้มีทางออกหรือว่าข้อเสนอแนะให้กับการประปาในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาท่อแตกจากปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะทำงานร่วมกันนะคะในการวางผังท่อหรือเปิดเผยแนวท่อเนี่ยให้เป็นสาธารณะนะคะหรือแม้แต่การที่ให้ผู้ที่ทำท่อแตกเนี่ยมาชดเชยความเสียหายในการกระทำนั้นๆด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ลดความถี่ของปัญหาท่อแตกลงได้บ้างสุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานดิฉันขอขอบคุณท่านประธานนะคะแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมาธิการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่ได้ตั้งคณะอนุขึ้นมานะคะเพื่อศึกษาปัญหาน้ำบาดาลแล้วก็น้ำประปาทั้งระบบเนี่ยซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการน้ำนะคะแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะได้นำไปดำเนินการต่อไปขอบพระคุณค่ะ